จักหน่อยเขามา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันตอนเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้อง FC มากินเฝอพี่น้อง เฝอ
เอาตัวใดก็ได้
เพิ่นเฮ็ดโปรมื้อสุดท้ายเพิ่นว่า ถ้วย 5,000 กีบพี่น้อง มากับทีมงาน บรรยากาศฮ้านเพิ่นตั้งอยู่แคมทางพี่น้องนี่ นูนดอนช้างเด้พี่น้อง ฮ้านเพิ่นนี่
ผู้หนึ่งให้กินถ้วยเดียวก็บ่ได้ สองบ่ได้
เนี่ย เดี๋ยวสิสั่งบ่
พ่อค้าเพิ่นก็นี่
มา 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 ให้ข่อยนี่เปิดก่อน
ใครอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดโปรมื้อสุดท้ายบ่มื้อนี้
มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายเพิ่นว่ามื้อนี้
ชิมเบิ่งหน่อยนะ อย่ามันเค็ม
พ่อค้าเพิ่น มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อ มื้อสุดท้ายเพิ่นเปิดโปรมื้อสุดท้าย นี่ทีมงานเฮากัน
มีน้ำซุปแล้วนะ
ทีมงานเฮา
แจ๋วแจ๋ว
เป็นไงเฮ้ย บอก FC เพิ่นแหน่ เพิ่นอยู่ใกล้อยู่ไกลกันนะ
มาปรุงก่อน น้ำเพิ่นนัวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้โปรมื้อสุดท้าย
ถ้วยเท่าใด ถ้วยเท่าใดบอกเพิ่นแหน่
ถ้วย 5,000 กีบพี่น้องเอ้ย
เป็นเงินบาทเท่าใดเฮ้ย
เป็นเงินบาท 8 บาทพี่น้องเอ้ย มาเลย มาเลย
อีตัวนั้นไม่ใช่ฉันนะ
ถ้วยละ 8 บาทพี่น้อง มึงดูนี่ยังมีอยู่ได้นี่แหละ
เออ
แม่นแม่ไปบ่
มาแล้วพี่น้องนี่มาแล้วนี่
รถใหญ่นะนะไปนะ
ฮ้านแคมทางนูนดอนช้างพี่น้อง ทางไปเมือง ทางไปเมืองไชยภูทองพี่น้อง อยู่บ้านภูมิพี่น้อง
โอ้ย ชวนมากิน
เป็นไงเหรอ ฮะ
ก็เลยพักอะ
เป็นไง
เกรงใจเรา
บ่ได้มา เด้อยากเอามาจ้ะ
เป็นไงบิ๊กซี่ บิ๊กซี่
โอเค โอเค
อิ่มอยู่ คือว่าเหมาเป็น 10 ถุง ผมว่ากินเฮือนนะ บรรยากาศพี่น้อง
คึกคื้น คึกคื้น
คึกคื้นขนาด
เจ้ากระสาดไปทั้งหมดแล้ว บรรยากาศคึกคื้นขนาด
เอามา วันนี้บ่าวตู่ฝั่งลาวสิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
คือว่าโปรโมเตอร์ใหม่เพิ่นจัดให้ หากันจัดให้ก็ว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อนบัดนี้ สบายดี